ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Classic เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำ quest หมวกฟางนะครับ ก็ผมเล่นมาจนเลเวล 76 แล้ว ยังไม่มีหมวกใส่เลยนะครับ โอ้โห ก็ สำหรับหมวกฟางนะครับ ก็จะมีไอเทมที่ต้องใช้นะครับ ก็จะเป็น นี่ครับขอนไม้นะครับ 120 อันนะครับ แล้วก็เงินอีก 10,000 เซนีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปแลกกันเลยนะครับ ก็พิกัดก็จะอยู่ที่เมืองอาดิบารันนะครับ แล้วก็มาทางขวานะครับ ตรงนี้นะครับ เข้าไปเราก็จะเจอกับลุงแก่ๆนะครับ แต่ไม่ใช่คนนี้นะครับ เราก็เดินมาทางนี้นะครับ จะเจอกับชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราไปคุยกับเขานะครับ แล้วเขาให้เราเลือกนะครับ จะเอาด็อกเตอร์แบนนะครับ หรือว่าจะเอานี่ครับ Phantom of Opera นะครับ หน้ากากโอเปร่าก็มีนะครับ แต่ผมจะเลือกเป็นหมวกฟางนะครับ ก็คลิกไปนะครับ ผมจะเอาอันล่างสุดนะครับ เป็น หมวกฟางนะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้มาแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองมาใส่ดูเลยนะครับ โอ้โห อย่างเท่เลยนะครับ ไอเทมในตำนานเลยนะครับ ชิ้นนี้ <laughs> โอ้โห เท่เลยนะครับ ใส่แล้วแบบจะดูเหมือนแบบเป็นซามูไรพเนจรเลยนะครับ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะครับ เป็นหมวกที่คลาสสิกมากนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ และเดี๋ยว วันหลังมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาลงคลิปอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ